เอ้ยเมื่อไหร่จะพักเที่ยงวะ หิวจริงๆเลยว่ะ เฝ้ายามมาตั้งแต่เช้าแล้ว น้ำสักหยดก็ไม่ได้กินเลย
เฮ้ย มันมีคนเฝ้ายามแค่คนเดียวเองว่ะ อย่างนี้ ก็เสร็จพวกเราแล้ว เดี๋ยวเราจะบุกกันคืนนี้เลย เตรียมแผนการให้เรียบร้อย
ได้เลยครับหัวหน้า
เฮ้ย ที่พุ่มไม้นั้นมีอะไรขยับวะ เดี๋ยวต้องไปดูสักหน่อยแล้ว
เฮ้ย ฉันว่ามันเห็นเรานะ
จริงด้วยมันมองมาทางนี้
เฮ้ยต้องรีบแล้ว ถ้าเกิดเป็นศัตรูขึ้นมาแล้วก็ ต้องเรียกกำลังเสริมด่วนเลย หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะ
เอาเฮ้ย มันเห็นเราแล้ว
เอาไงดีครับลูกพี่
เฮ้ย แกจะเอายังไงวะ พวกเรามากันตั้งหลายคน ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลย
ฉันไม่เคยเกรงกลัวอะไรอยู่แล้ว ฉันจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ยยา
พลาดเว้ย
เฮ้ย ไม่เป็นไร
เฮ้ยยา
ลุยมันเลย ฆ่ามัน นี่เจอฉันฟันเข้าไป
เฮ้อเฮ้อเออ
<laughs> อ้าว โถ่ไอ้ตายแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยฉันคิดว่ามันจะเก่งนะแต่ว่ามันกระจอกชะมัดเลยว่ะ เฮ้ย